ถ้าลูกค้าถามว่าข้าวเนี่ยปลูกยังไง เพราะว่าข้าวทั่วไปเนี่ย สมัยนี้ข้าวที่ปลูกอ่ะมีเคมีไหม เขาก็มีเคมีกันทั้งนั้นแหละ นะปลูกแล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลงฉีดยาเร่งกันทั้งนั้นฉีดยาแบบ เป็นเคมีทั้งนั้นส่วนใหญ่นะคะทีนี้วิธีการตอบของเราจะตอบยังไงเพราะว่าบางคนบอกว่า เราเนี่ยข้าวของเราอะค่ะได้ในเรื่องของไม่มีสารพิษถูกไหมคะเราส่งออกเรามีแลบตรวจสอบเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการอะไรล่ะของคุณเป็นข้าวออร์แกนิกเหรออาจารย์แนะนำแบบนี้ค่ะข้าวออเลิฟเนี่ยนะคะมีการปลูกแบบ อินทรีย์ และไม่อินทรีย์ค่ะมีทั้งสองส่วนเลยค่ะหลักๆของข้าวเนี่ยที่เราคัดสายพันธุ์มาเนี่ยนะคะวิธีการปลูกก็จะเป็นแบบอินทรีย์และไม่อินทรีย์เนาะ แต่ไอ้กระบวนการสำคัญเนี่ยค่ะที่ทำให้พวกสารตกค้างในข้าวเนี่ยมันไม่มีเลยไม่หลงเหลือเลยก็คือเรานำข้าวที่ได้อะค่ะไปผ่านกระบวนการนะคะทั้ง5ขั้นตอนไอ้กระบวนการผลิตของเราเนี่ยแหละค่ะทั้ง5ขั้นตอนเนี่ย เป็นกระบวนการที่ ชะล้างสารพิษที่ตกค้างในข้าวเพราะฉะนั้นการชะล้างสารพิษ ในข้าวมันก็เหมือนกับข้าวที่ได้มาเป็นข้าวออเลิฟเนี่ยเป็นข้าวที่เปรียบเสมือนข้าวอินทรีย์เลยค่ะเพราะไม่มีสารพิษเรานำข้าวนี้เข้าแลบตรวจสอบนะคะแล้วเวลาที่เราส่งออกเราก็เข้าไปที่ SGS ก็คือห้องแลบที่สามารถตรวจสอบการมีสารพิษหรือเปล่าในข้าวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวออเลิฟมั่นใจได้